คุณเคยเชื่อในคำว่า สายสัมพันธ์พี่น้องมากแค่ไหน มากพอที่จะยอมแลกทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่ง ชีวิต หรือจิตวิญญาณของคุณเองไหม และคุณเคยสงสัยไหมว่า ความรักที่เคยบริสุทธิ์ผุดผ่อง สามารถแปรเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังที่กัดกินจิตใจได้ลึกซึ้งถึงเพียงใด เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี้ เกิดขึ้นกับสองพี่น้องที่เคยรักกันยิ่งกว่าสิ่งใด รักกันจนวันหนึ่ง ความรักนั้นกลายเป็นพิษร้ายที่กัดกร่อนทุกสิ่ง และนำมาซึ่งความมืดมิด เรื่องราวทั้งหมดนี้จะทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับความไว้ใจ และความใกล้ชิดที่ไม่อาจคาดเดา จนอาจทำให้คุณ ไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าคนที่อยู่ข้างกายคุณอีกต่อไป เรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวนี้เริ่มต้นขึ้นในบ้านไม้เก่าแก่ริมคลอง ที่ปกคลุมไปด้วยเงาของต้นไทรใหญ่ขนาดมหึมา ที่แผ่กิ่งต้นสาขาจนบดบังแสงอาทิตย์ยามบ่ายทำให้บ้านหลังนี้ดูมืดครึ้มอยู่เสมอ บ้านหลังนี้เป็นที่พำนักของสองพี่น้องที่เติบโตมาด้วยกัน ในโลกที่ดูจะอ้างว้างและมีกันอยู่เพียงสองคน หญิงสาวผู้เป็นพี่สาว มีนามว่า ริน วัย 28 ปี เธอใช้ชีวิตอย่างเงียบขรึม เก็บตัว และมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับงานเย็บปักถักร้อย ที่เธอรับมาทำที่บ้านเล็กๆหลังนี้ ลายผักที่งดงามราวกับวิญญาณถูกร้อยเรียงอยู่บนผืนผ้า รินเป็นคนขยัน อดทน และไม่ค่อยสุงสิงกับใครนัก โลกของเธอหมุนรอบน้องสาวเพียงคนเดียว ส่วนน้องสาวของเธอ แพร วัย 25 ปี แพรเป็นคนร่าเริง สดใส มีชีวิตชีวา รอยยิ้มของเธอสามารถทำให้วันอันมืดมิดของใครหลายคน กลับมาสดใสได้ และมักจะเป็นที่รักของคนรอบข้างเสมอ ทั้งสองคนมีหน้าตาที่คล้ายคลึงกันราวกับฝาแฝด แต่บุคลิกและนิสัยกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงราวฟ้ากับเหว รินเป็นเหมือนเงา แพรคือแสงสว่าง ในวัยเยาว์ตั้งแต่พ่อกับแม่จากไปก่อนวัยอันควร รินผู้เป็นพี่สาวก็เปรียบเสมือนแม่คนที่สองของแพร เธอคอยปกป้องแพรจากอันตรายต่างๆเสมอ เสียสละทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการเรียนต่อ หรือแม้แต่ความสุขส่วนตัวของเธอเอง เพื่อให้น้องสาวได้เรียนหนังสือดีๆ มีชีวิตที่ดี แพรเองก็รักพี่สาวคนนี้มากที่สุดในโลก เธอเชื่อฟังและติดรินแจ เธอมักจะกอดรินแน่นๆ และกระซิบข้างหูว่า แพรจะอยู่กับพี่รินตลอดไปนะ คำพูดที่รินยึดถือมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง แพรได้พบกับชายหนุ่มผู้มีนามว่า นนท์ชายหนุ่มหน้าตาดี มีฐานะมั่นคง ดูดีมีอนาคต และดูจะรักแพรมากเกินกว่าที่ใครๆจะจินตนาการได้ นนท์เข้ามาเติมเต็มชีวิตของแพร ให้แพรได้สัมผัสกับความรัก และความสุขที่เธอโหยหามาตลอด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง จุดเริ่มต้นของรอยร้าวที่ไม่อาจแก้ไขได้ ในวันที่อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน เสียงเม็ดฝนกระทบหลังคาคลอเคลียไปกับเสียงหัวใจที่กำลังพองโตของแพร เธอเดินเข้ามาในห้องของรินด้วยใบหน้าที่เปื้อนยิ้มสดใส แววตาเป็นประกาย ราวกับได้รับข่าวดีที่สุดในชีวิต ผิดกับสีหน้าของรินที่มักจะนิ่งเฉยเสมอ แพรเล่าถึงข่าวดีอย่างตื่นเต้น วันนนท์ได้ขอเธอแต่งงานแล้ว น้ำเสียงของแพรเต็มไปด้วยความสุขและความฝัน เธอบอกว่านนท์จะให้เรือนหอหลังใหญ่ มีสวนสวยๆให้แพรได้ปลูกดอกไม้ที่ชอบด้วย แพรยังคงพูดเจียวใจถึงความฝันเกี่ยวกับชีวิตคู่ที่กำลังจะเริ่มต้น ด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง เธอไม่ได้สังเกตเลยว่า ดวงตาของรินที่เคยอ่อนโยนเมื่อมองเธอ บัดนี้มีประกายบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ประกายแห่งความอิจฉา ความหวงแหน และความหวาดกลัวการสูญเสีย รินก้มหน้าลงมองผ้าผักที่มืออีกครั้ง มือของเธอกำเข็มแน่นจนขึ้นข้อขาว ไม่มีคำใดเอ่ยออกมาจากปากของริน นอกจากเสียงเข็มที่กระทบผ้าเป็นจังหวะเงียบๆ ที่เริ่มจะดังขึ้นในโสตประสาทของริน ราวกับเสียงเตือนอันตราย วันเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ของพี่น้องคู่นี้เริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย เดิมที รินเป็นคนคอยดูแลแพรมาตลอด ตั้งแต่พ่อแม่เสียไป เธอเสียสละทุกอย่าง เพื่อให้น้องสาวได้เรียนหนังสือดีๆ มีชีวิตที่ดี รินทำงานหนัก เย็บปักถักร้อยทั้งวันทั้งคืน จนนิ้วมือด้านชา เพื่อส่งเสียน้อง แต่เมื่อแพรได้พบนนท์โลกของแพรก็ดูจะหมุนรอบตัวนนท์เพียงคนเดียว เธอกลายเป็นคนละคนที่เต็มไปด้วยความรักและความฝันที่รินไม่เคยมีโอกาสได้สัมผัส รินรู้สึกว่าน้องสาวของเธอกำลังจะถูกพรากไป ถูกพรากไปจากอ้อมแขนของเธอ เธอรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ แพรเริ่มออกไปเที่ยวกับนนท์บ่อยขึ้น กลับบ้านดึกขึ้น และมักจะทิ้งรินให้อยู่บ้านเพียงลำพังในความมืดมิด รินที่เคยมีแพรเป็นโลกทั้งใบกำลังจะสูญเสียโลกใบนั้นไป ความรู้สึกอ้างว้างค่อยๆกัดกินหัวใจ จนกลายเป็นความรู้สึกที่ดำมืด ที่เรียกว่า ความริษยา คืนหนึ่ง รินนั่งอยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปยังสวนที่มืดมิด ดวงจันทร์ถูกบดบังด้วยหมู่เมฆดำทะมึน เสียงหัวเราะของแพรกับนนท์ดังแว่วมาตามสายลมจากอีกมุมหนึ่งของบ้าน เป็นเสียงหัวเราะที่รินไม่เคยได้ยินจากแพรบ่อยนัก เสียงหัวเราะแห่งความสุขที่ไม่ใช่ของเธอ รินกำมือแน่น ความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ก่อตัวขึ้นในใจเธอ มันไม่ใช่แค่ความเหงา แต่มันคือความรู้สึกที่คล้ายกับถูกทอดทิ้ง ถูกลืมเลือน และถูกแทนที่ด้วยคนอื่น ความมืดเริ่มเข้าครอบงำจิตใจของริน อย่างช้าๆ แต่หนักหน่วง คนเราสามารถหลอกกันได้แม้กระทั่งตอนกอดกันอยู่ แต่จะเจ็บปวดแค่ไหน ถ้าคนที่หลอกเราคือคนที่เราทุ่มเทให้ทั้งชีวิต และคนที่กำลังจะพรากทุกอย่างไปจากเรา คือคนที่เข้ามาในชีวิตของน้องสาวอันเป็นที่รัก คนที่เรายอมแลกทุกอย่างเพื่อปกป้องเธอ เหตุการณ์แปลกๆ เริ่มเกิดขึ้นในบ้าน บางครั้งรินจะได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ในห้องครัวตอนกลางดึก เสียงกระทบของจานชาม เสียงฝีเท้าที่ดังแผ่วเบา ทั้งๆที่เธออยู่คนเดียว ข้าวของบางอย่างก็หายไปจากที่เดิม หรือถูกย้ายไปในที่ที่เธอไม่เคยเห็น บางครั้งก็มีเงาดำๆแวบหายไปตรงมุมห้อง รินพยายามมองโลกในแง่ดี คิดว่าเป็นเพราะความเครียดจากการอยู่คนเดียว หรืออาจจะเป็นแค่ภาพหลอน แต่ความไม่สบายใจก็ยังคงเกาะกินใจเธออยู่เสมอ เหมือนมีใครบางคน หรือบางสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้ามองเธออยู่ตลอดเวลา คอยกระซิบกระซาบ ปลุกปั่นความรู้สึกดำมืดในใจของเธอ วันหนึ่ง ขณะที่รินกำลังจะไปตลาด ท้องฟ้าอึมครึม ราวกับกำลังจะบอกถึงลางร้าย เธอเดินผ่านร้านกาแฟแห่งหนึ่ง และสายตาของเธอก็พลันไปเห็นนนท์นั่งอยู่ในร้านกาแฟ ไม่ได้อยู่คนเดียว เขานั่งอยู่กับผู้หญิงอีกคน ผู้หญิงคนนั้นดูสนิทสนมกับนนท์มาก พวกเขากำลังหัวเราะกันอย่างมีความสุข หัวเราะกันราวกับเป็นคนรักกัน ไม่ใช่แค่เพื่อน ไม่ใช่แค่คนรู้จัก แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง หัวใจของรินหล่นวูบ เธอรู้สึกชาไปทั้งตัว ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในใจเธอ ว่าเป็นไปไม่ได้ นนท์รักแพรจะตายไป เขาจะมาทำแบบนี้ได้ยังไงกัน รินพยายามสะกดอารมณ์ เดินเข้าไปในร้านกาแฟอย่างช้าๆ เธอแสร้งทำเป็นไม่เห็นนนท์และผู้หญิงคนนั้น ไปนั่งอยู่มุมหนึ่ง ใกล้พอที่จะได้ยินบทสนทนาของพวกเขา เสียงกระซิบของหญิงปริศนาคนนั้นดังมาว่า คุณนนท์คะ เมื่อไหร่ จะจัดการเรื่องแพรให้เรียบร้อยสักทีคะ ฉันไม่อยากรออีกแล้วนะ และเสียงหัวเราะของนนท์ที่ตอบกลับไปอย่างเย็นชาและเหยียดหยาม ใจเย็นๆสิที่รัก ทุกอย่างอยู่ในแผนแล้ว อดทนอีกหน่อย แพรมันก็แค่หมากตัวหนึ่งเท่านั้นแหละ หมากที่กำลังจะนำมาซึ่งสมบัติมหาศาลที่ฉันต้องการ คำพูดเหล่านั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจของริน ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่เป็นร้อยเป็นพันครั้ง นนท์ผู้ชายที่แพรรัก ผู้ชายที่แพรไว้ใจกำลังหลอกน้องสาวของเธออยู่ รินเดินออกมาจากร้านกาแฟด้วยความรู้สึกที่ปวดร้าวอย่างแสนสาหัส เธอรู้สึกเจ็บปวดแทนแพร และรู้สึกโกรธแค้นนนท์อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ความสงสัยในตัวนนท์เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังอย่างช้าๆ ความเกลียดชังที่ดำมืด ที่กำลังเติบโตขึ้นในใจของเธอ ราวกับต้นไม้พิษที่กำลังแผ่รากชอนชัย ริมตัดสินใจไม่บอกเรื่องนี้กับแพรทันที เพราะเธอกลัวว่าแพรจะไม่เชื่อ แพรเชื่อใจนนท์มากเกินไป และรินก็รู้ดีว่าแพรคงจะไม่ยอมรับความจริงอันโหดร้ายนี้ได้ง่ายๆ เธอเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของนนท์อย่างลับๆ และยิ่งเห็นก็ยิ่งแน่ใจว่านนท์ไม่ได้รักแพรอย่างที่แสดงออก เขาเข้ามาตีสนิทกับแพรเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่าง รินเริ่มสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับนนท์ เธอใช้เวลาหลายวัน หลายคืน แทบไม่ได้นอนเพื่อค้นหาความจริง และสุดท้ายเธอก็พบว่านนท์มีหนี้สินจำนวนมาก และกำลังมองหาผู้หญิงที่มีฐานะดี เพื่อมาช่วยปลดหนี้ และแพร ลูกสาวของอดีตเศรษฐีผู้ล้มละลาย ที่ถึงแม้จะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ยังมีทรัพย์สมบัติบางส่วนที่นนท์ต้องการ ก็ดูเป็นเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขา แพรไม่รู้เลยว่าเธอกำลังเดินเข้าสู่กับดักที่ถูกวางไว้ กับดักที่นนท์วางแผนไว้อย่างเลือดเย็น ความลับนี้กัดกินใจรินทุกวัน มันทำให้เธอทรมาน เธอพยายามหาทางปกป้องน้องสาว แต่ความผูกพันที่เคยมีก็เริ่มถูกบดบังด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน ความผิดหวังในตัวนนท์ ความเจ็บปวดที่น้องสาวถูกหลอกใช้ และความโกรธที่เธอต้องเห็นน้องสาวของเธอตกเป็นเหยื่อ อารมณ์เหล่านี้ปะปนกันอยู่ในใจริน จนยากจะแยกแยะ และมันกำลังบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความอาฆาตอย่างช้าๆ แต่รุนแรงจนเธอเริ่มรู้สึกว่า ความมืดมิดในใจกำลังจะกลืนกินเธอไปทั้งตัว
วันแต่งงานถูกกำหนดขึ้นอย่างรวดเร็ว รินพยายามหาทางหยุดเรื่องนี้ เธอพยายามจะคุยกับแพร พยายามจะบอกความจริง แต่แพรก็เหมือนไม่รับฟัง เธอเต็มไปด้วยความสุขและความเชื่อมั่นในตัวนนท์แพรดูมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอตื่นเต้นกับชีวิตคู่ที่กำลังจะเริ่มต้น แต่รินกลับรู้สึกเหมือนมีก้อนหินทวงอยู่ในอก ก้อนหินที่หนักอึ้ง เธอรู้ว่าเธอต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อหยุดเรื่องนี้ ก่อนที่น้องสาวของเธอจะก้าวเข้าสู่ขุมนรกที่นนท์สร้างขึ้นมา และติดอยู่ในนั้นตลอดไป ในคืนก่อนวันแต่งงาน ท้องฟ้ามืดมิด ไร้แสงดาว มีเพียงเสียงลมพัดหวิว และเสียงหอบหายใจของรินที่เต็มไปด้วยความกดดัน รินตัดสินใจเผชิญหน้ากับนนท์เป็นครั้งสุดท้าย เธอแอบสะกดรอยตามเขาไปที่บ้านพักตากอากาศของเขา ซึ่งอยู่ห่างออกไปจากบ้านริมคลองไม่ไกลนัก แสงไฟสลัวสลัวสาดส่องออกมาจากตัวบ้าน เธอได้ยินเสียงหัวเราะเยาะของนนท์ดังแว่วมาตามสายลม จากริมสระน้ำ เขาคุยโทรศัพท์และพูดอย่างสะใจ เสียงของเขาก้องกังวานในความมืด ฮ่าฮ่าฮ่าอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมง แผนของฉันก็จะสำเร็จแล้ว ทรัพย์สมบัติของครอบครัวแพรจะต้องเป็นของฉัน และฉันก็จะได้เป็นอิสระจากหนี้ก้อนโตสักที หลังจากนี้ฉันจะไปอยู่กับเธอที่ต่างประเทศ ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย รินเดินเข้าไปในห้องอย่างเงียบเชียบ ใบหน้าของเธอนิ่งสนิท แต่ดวงตาเต็มไปด้วยไฟแค้นที่ลุกโชน เสียงของรินที่เคยอ่อนโยน บัดนี้เต็มไปด้วยความโกรธและเจ็บปวด เธอพูดกับนนท์ว่า นนท์แกหลอกน้องสาวของฉันอย่างนั้นเหรอ แกมันเลว เลวที่สุด แกมันไม่ใช่คน นนท์ตกใจจนหน้าถอดสี ร่างกายของเขาสั่นสะท้านด้วยความกลัว เขาไม่คิดว่ารินจะมาอยู่ที่นี่ เขาพยายามจะแก้ตัว พยายามจะหาคำพูดมาอธิบาย แต่รินไม่ฟัง เธอพูดเสียงหนักแน่น น้ำตาคลอเบ้าด้วยความผิดหวัง ฉันรู้ทุกอย่าง แกหลอกใช้แพรเพื่อเงิน แกมันไม่ใช่คน แกทำลายชีวิตน้องสาวของฉัน แกทำลายครอบครัวของฉัน แกมันปีศาจ รินเปิดเผยหลักฐานทั้งหมดที่เธอรวบรวมมา โยนเอกสารและภาพถ่ายเหล่านั้นลงบนโต๊ะ ทั้งหลักฐานการติดหนี้ของนนท์และภาพถ่ายของเขากับอีกผู้หญิงคนหนึ่ง ภาพเหล่านั้นเป็นเหมือนมีดที่แทงเข้าไปในใจของนนท์ นนท์เห็นหลักฐานเหล่านั้นก็จนมุม ใบหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้น จากความกลัวกลายเป็นความคุกคาม เขาพูดด้วยเสียงแข็งกร้าว น้ำเสียงเย็นเยือก แกจะเอาอะไร แกต้องการอะไรจากฉัน อยากให้ฉันบอกแพรว่าฉันไม่รักมันงั้นเหรอ คิดว่ามันจะเชื่อแกมากกว่าฉันงั้นสิ แกมันบ้าไปแล้วริน แกมันโรคจิต รินตอบกลับด้วยเสียงสั่นเครือ แต่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ฉันต้องการให้แกไปจากชีวิตน้องสาวของฉัน แกไม่มีสิทธิ์ทำร้ายน้องสาวของฉัน แกต้องชดใช้ในสิ่งที่แกทำ
นนท์พยายามจะแย่งเอกสารจากมือริน เกิดการยื้อแย่งกันขึ้นอย่างรุนแรง เสียงเข้าของที่ตกกระทบพื้น เสียงลมหายใจที่หอบเหนื่อย รินพยายามจะปกป้องหลักฐานเหล่านั้นไว้สุดชีวิต เพื่อปกป้องความจริง ในช่วงเวลาที่ชุลมุนนั้น นนท์พลั้งมือผลักรินออกไปอย่างแรง แรงมาก จนรินล้มลง ร่างของเธอกระแทกเข้ากับขอบโต๊ะหินอ่อนอย่างแรง เสียงดังตุบ ดังสนั่นไปทั่วห้อง เลือด สีแดงสด ไหลอาบใบหน้าของเธอ รินแน่นนิ่งไป นิ่งสนิท ราวกับไม่มีชีวิต นนท์ตกใจมาก เขาไม่คิดว่าเรื่องจะบานปลายขนาดนี้ เขาถอยหลังไปสองสามก้าว มองรินที่นอนแน่นนิ่งอยู่บนพื้น ใบหน้าของเขาซีดเผือด ความกลัวเข้าครอบงำจิตใจเขา เขาพยายามจะคิดหาทางออก จะทำอย่างไรกับศพของริน จะปกปิดเรื่องนี้ได้อย่างไร แผนการที่เขาวางไว้กำลังจะพังทลายลง เพราะผู้หญิงคนนี้ ในความมืดมิดของค่ำคืนนั้น ท่ามกลางความเงียบที่ปกคลุมไปทั่วบ้าน มีบางสิ่งบางอย่างที่น่าขนลุกเกิดขึ้น รินที่นอนแน่นนิ่งอยู่บนพื้น จู่ๆก็ลืมตาขึ้นมา ใบหน้าของเธอซีดเผือด ดวงตาของเธอว่างเปล่า แต่ในแววตานั้นกลับเต็มไปด้วยความโกรธแค้นที่ไม่อาจจะควบคุมได้ มันไม่ใช่แววตาของรินคนเดิม มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง ที่ดำมืด ที่ชั่วร้าย เข้ามาสิงสู่ร่างของเธอ รินไม่ได้พูดอะไร ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากลำคอของเธอ แต่ร่างกายของเธอกลับขยับเอง เธอค่อยๆยันตัวเองขึ้นยืน อย่างช้าๆ ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาในห้อง ร่างของเธอสั่นสะท้าน แต่แววตาของเธอแข็งกร้าว ในวินาทีนั้น นนท์เห็นบางอย่างที่ทำให้เขาต้องขนหัวลุก เขาเห็นเงาดำทมิฬคลุมร่างของรินไว้ เงาที่บิดเบี้ยว เคลื่อนไหวไปมา ราวกับความชั่วร้ายกำลังตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล และกำลังจะเข้าครอบงำทุกสิ่ง เสียงที่เย็นยะเยือกดังขึ้นในความคิดของนนท์ราวกับเสียงของริน แต่ไม่ใช่ เสียงนั้นพูดออกมาด้วยความหวาดกลัว ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม แก แกเป็นใคร รินในร่างที่ถูกสิงสู่ เดินตรงเข้าไปหานนท์ด้วยท่าทีที่น่าสะพรึงกลัว ก้าวเดินที่เชื่องช้า แต่เต็มไปด้วยพลังงานที่น่ากลัว นนท์พยายามจะวิ่งหนี แต่ขากลับอ่อนแรง เขาเซถลาและล้มลง เขาพยายามจะคลานหนี แต่ก็ไร้เรี่ยวแรง ภาพสุดท้ายที่นนท์เห็น คือใบหน้าของรินที่เต็มไปด้วยความแค้น ใบหน้าที่บิดเบี้ยว ดวงตาที่แดงก่ำ และรอยยิ้มที่น่าขนลุก รอยยิ้มที่ไม่ได้มาจากมนุษย์ รอยยิ้มแห่งความอาฆาตที่กำลังจะปลิดชีวิตเขา วันรุ่งขึ้น ข่าวการเสียชีวิตของนนท์แพร่สะพัดไปทั่ว ตำรวจระบุว่าเป็นการฆ่าตัวตาย เนื่องจากพบศพของนนท์ในสภาพที่เหมือนกระโดดลงมาจากหน้าผา ใกล้บ้านพักตากอากาศ ไม่มีใครสงสัยรินเลยแม้แต่น้อย หลักฐานทั้งหมดถูกทำลายอย่างแยบยล ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีใครรับรู้ถึงความมืดมิดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง แพรเสียใจมากกับการจากไปของนนท์ เธอไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังความรักที่เธอคิดว่าสวยงามนั้น มีความมืดมิดซ่อนอยู่ เธอร้องไห้เสียใจแทบขาดใจ รินอยู่เคียงข้างน้องสาวตลอดเวลา คอยปลอบโยนและดูแล แต่ในใจของรินนั้น กลับมีความรู้สึกที่ซับซ้อนเกินกว่าใครจะเข้าใจ ความรู้สึกผิด ความสะใจที่แก้แค้นสำเร็จ และความว่างเปล่าที่เริ่มกัดกินจิตวิญญาณของเธอ ความมืดมิดที่เธอได้ปลดปล่อยออกมา มันกำลังจะกลืนกินเธอไปช้าๆ
บางทีความรักก็ไม่ใช่สิ่งสวยงามเสมอไป บางครั้งมันก็มาพร้อมกับความริษยา ความหลอกลวง และความเจ็บปวด ที่สามารถกัดกินจิตใจคนให้กลายเป็นปีศาจได้ ปีศาจที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อชำระความแค้น แม้จะต้องแลกด้วยจิตวิญญาณของตัวเอง อาการเล่าเรื่องผีที่ใช้เสียงบรรยายที่ทุ้มต่ำ น่าค้นหา เน้นการเว้นจังหวะเพื่อสร้างความหลอนและความตึงเครียด การขึ้นลงของเสียงตามอารมณ์ของเรื่องราว และการเน้นคำบางคำเพื่อสร้างความรู้สึกที่บีบคั้น หลังจากนั้นไม่นาน รินก็เริ่มมีอาการแปลกๆมากขึ้น เธอเริ่มเก็บตัวเงียบกว่าเดิมมาก ไม่พูดคุยกับใคร ไม่รับงานเย็บปักถักร้อย บางครั้ง แพรจะได้ยินเสียงรินพูดคนเดียวในห้องมืดๆ เป็นภาษาที่แพรไม่เข้าใจ เสียงที่ฟังดูเหมือนการกระซิบกระซาบ หรือเสียงหัวเราะที่ฟังดูเย็นยะเยือก และเมื่อแพรเข้าไปดู ก็เห็นรินจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยแววตาที่ว่างเปล่า แววตาที่ดูเหมือนไม่ใช่ของคนที่มีชีวิต เธอเริ่มเห็นภาพหลอน ได้ยินเสียงกระซิบที่ไม่มีที่มา เสียงกระซิบที่เรียกชื่อของเธอ ซ้ำไปซ้ำมา เรียกทั้งชื่อรินและชื่อของนนท์ราวกับมีบางสิ่งกำลังตามหลอกหลอนเธอ ไม่ให้เธอได้พัก คืนหนึ่ง ขณะที่แพรกำลังนอนหลับ เธอได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากห้องของริน
เสียงเหมือนคนกำลังเดินไปเดินมาอย่างไร้จุดหมาย และเสียงขูดขีดบางอย่าง ดังสนั่นไปทั่วบ้าน แพรตัดสินใจลุกขึ้นไปดูด้วยความกังวล ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้าสู่หัวใจเธอ เมื่อเธอเปิดประตูห้องของริน เธอเห็นรินยืนอยู่กลางห้อง ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามา ใบหน้าของรินซีดเซียว แต่มีรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปาก รอยยิ้มที่น่าขนลุก รินกำลังถือมีดเล่มเล็กๆ ที่เคยใช้ในงานปักผ้าอยู่ในมือ และใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุก เสียงของริน แต่ไม่ใช่เสียงของเธอ มันคือเสียงที่แหบพร่าราวกับมาจากขุมนรก พูดว่า ในที่สุดก็ได้ชำระแค้น แต่ยังไม่พอ ยังไม่หมดสิ้น ความแค้นนี้จะตามหลอกหลอนตลอดไป ไม่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตน้อง ฉันจะจัดการมันให้หมด แพรตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เธอตัวแข็งทื่อ เธอเห็นภาพซ้อนของริน และเห็นเงาดำที่บิดเบี้ยวขมาดมหึมาอยู่ข้างหลังพี่สาว เงาที่ดูเหมือนจะพยายามครอบงำร่างของรินอย่างสมบูรณ์ กลืนกินทุกสิ่งที่เป็นริน รินในสภาพที่ถูกครอบงำพุ่งเข้ามาหาแพรด้วยท่าทีที่น่ากลัว ใบหน้าของรินบิดเบี้ยว ดวงตาของเธอแดงก่ำ ราวกับปีศาจร้าย แพรกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เสียงกรีดร้องที่ดังไปทั่วบ้าน และถูกกลืนหายไปในความมืด
แพรวิ่งหนีเอาชีวิตรอดออกไปจากบ้านหลังนั้นทันที ไม่เหลียวหลังกลับไปมองอีกเลย เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เธอไม่รู้ว่าพี่สาวของเธอยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หรือเป็นเพียงวิญญาณอาฆาตที่ถูกกักขังอยู่ในร่าง แต่เธอก็ไม่อาจอยู่ร่วมบ้านกับพี่สาวของเธอได้อีกต่อไปแล้ว รินที่เคยเป็นพี่สาวที่แสนดีของเธอ ได้หายไปแล้ว เหลือเพียงแต่ร่างที่ถูกครอบงำด้วยความเคียดแค้นและความมืดมิดที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่ง
และไม่มีใครรู้ว่า รินยังคงใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้นหรือไม่ หรือเป็นเพียงวิญญาณอาฆาตที่ยังคงวนเวียนอยู่ เพื่อรอคอยการชำระแค้นครั้งใหม่ หรือรอคอยใครบางคนที่จะเข้ามาเป็นเหยื่อรายต่อไป ในบ้านไม้เก่าแก่ริมคลอง ที่ปกคลุมไปด้วยเงาของต้นไทรใหญ่ ที่ยิ่งนับวันก็ยิ่งดูมืดทะมึน ราวกับเป็นประตูสู่ โลกแห่งดราม่า บางครั้ง มิตรภาพและความรัก ก็สามารถกลายเป็นอาวุธที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ และความริษยาที่กัดกินหัวใจ อาจนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่มีวันลืมเลือน โศกนาฏกรรมที่ยังคงหลอกหลอนอยู่ในเงามืดตลอดไป ไม่จบไม่สิ้น ฝากแชร์เรื่องนี้ไว้เตือนคนที่คุณรัก ให้ระวังคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณที่สุด อาจเป็นคนที่คุณไม่รู้จักเลยก็ได้ เพราะความมืดมิดในจิตใจมนุษย์ น่ากลัวยิ่งกว่าปีศาจตนใด หากชอบแนวเรื่องเล่าดราม่าหลอนที่สะท้อนสังคมแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เรามีเรื่องราวอีกมากมาย ที่รอให้คุณมาสัมผัสความหลอน และเรียนรู้บทเรียนจากชีวิตไปพร้อมๆกัน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวเขย่าวขวัญจากเรา แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าต่อไป